เลขาธิการกพฐ.ร่วมในพิธีรับพระราชทานหนังสือธรรมนาวาวัง พระราชทานมอบให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระ รองเลขาธิการสำนักพระราชวัง 5 เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานหนังสือธรรมนาวาวัง พระราชทานมอบให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการ ณ หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ ผู้รับพระราชทานหนังสือประกอบด้วยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุเทพแก่งสันเทียปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ ผู้อำนวยการสำนักในสังกัดสพฐ.ผู้อำนวยการโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริและเฉลิมพระเกียรติจำนวน 45 ราย การนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์หนังสือธรรมะอันทรงคุณค่านี้เพื่อพระราชทานเป็นธรรมทาน โดยมุ่งให้เกิดประโยชน์อันพึงจะได้รับจากพระพุทธศาสนาผ่านหลักการปฏิบัติอย่างถูกต้องตามพุทธบัญญัติ โดยหนังสือธรรมนาวาวังเป็นหนังสือคู่มือชีวิตพระราชทานที่รวบรวมกระบวนการและวิธีการในการดับทุกข์ด้วยปัญญาของตนผ่านหลักสัจศาสตร์ ศาสตร์แห่งความเป็นจริงอันประเสริฐ อริยสัจสี่ ซึ่งเป็นหนังสือที่อ่านง่ายแต่ลึกซึ้ง เรียบเรียงเป็นกระบวนการ เปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย พร้อมภาพวาดฝีพระหัตถ์ ทั้งนี้พระภาวนาวัชรธรรม ได้บรรยายธรรมเรื่องการเผยแผ่พระรัตนตรัย โดยใช้หลักธรรมพระราชทานธรรมนาวาวังให้แก่ผู้เข้าร่วมในพิธี